เลยค่ะ
ตั้งอะไรเลย
ค่ะพร้อมยัง
เฟรมเฟรมที่โอเค
ได้เลยพร้อมไหมคะ
ไม่ตกเฟรมใช่ไหมเริ่มเลยจ้า
ได้เลยค่ะ
เพราะว่าวันแถลง
สวัสดีครับพี่
จ้า
โอเคค่ะพี่หอม
ครับผม
สำหรับเนาะได้ถึงเวลาแล้วที่แฟนจะได้ชมจักรวาลของเสือ
ครับ
กันบ้างค่ะ เรื่องนี้ความน่าดูแน่นอนแหละการันตีด้วยฝีมือ
ก็ขอเชิญชวนนะฮะคือคือหนังแอคชั่นซึ่งมันแอคชั่นไม่เลิกไม่ลาเนี่ยมัน <laughs> เวลาทำแล้วมันก็เหนื่อย แต่ว่าระหว่างทำล่ะ แล้วเราก็มานั่งดูกันเนาะคืออย่างที่ที่ให้สัมภาษณ์กันไปแหละว่าตอนถ่ายทำมันมีการตัดต่อกันหน้ากองเลย แล้วแล้วเราก็เชื่อว่าทั้งนักแสดงทุกคนได้เห็นแล้วว่าเฮ้ยเราจะนำเสนอ สิ่งที่เราว่าทุกคนต้องสนุกนะครับก็ก็อยากให้ได้สนุกกับมัน เพราะว่ามันก็เจ็บอะเนาะตอนถ่าย แต่ว่าสนุกครับ
พี่โน่ค่ะการรวมตัวของสี่เสือบนเรื่องหนังเรื่องนี้มันแบบว่า
ว่ามันก็เป็นโปรเจกต์ในฝันครับ
ค่ะ
โปรเจกต์ในฝันแล้วก็คงจะเกิดขึ้นไม่ได้บ่อยๆ รู้สึกเป็นเกียรติมาก ดีใจครับ แล้วก็ทุกคนก็ทุ่มเทมากๆ มีทักษะอะไรเรียนรู้อะไรมาเอามาใส่ในหนังเรื่องนี้ทั้งหมดก็อยากให้คนดูเขามีความสุข
เกิดตั้งแต่วินาทีแรก
ตั้งแต่วินาทีแรกไม่มีซีนของซีนไหนสบายเลยครับครับ
พี่ท็อปล่ะคะเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
ผมนี่เป็นเกียรติมากๆขอบคุณครับพี่ผม
ขอบคุณครับ
ผมได้มาทำการแสดงร่วมกับร่วมกับพี่โขมพี่พี่พี่โน่พี่เป้พี่โอพี่เวียน้องหลินแล้วก็พี่ต้อมพลวัฒน์มีอีกหลาย ๆ คนนะครับ ดีใจมากครับ อย่างที่พี่โน่บอกครับเป็นเหมือนโปรเจกต์ในฝันของเด็กผู้ชายคนหนึ่งครับกับวันนี้คือตื่นเต้นมากได้มายิงปืนปิ้วๆมีคนบันทึกภาพไว้ด้วย
นี่ค่ะต้องยกให้คนสวยคนนี้ค่ะโอ้โหคุณมาอยู่ในท่ามกลางหนุ่มหล่อที่เป็นเสือทั้งหมดเป็นยังไงบ้างคะพี่
รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะ ที่แบบได้มาอยู่ในจักรวาลนี้อย่างที่บอกคือทุกคนเป็นนักแสดงและผู้กำกับที่แบบมีฝีมืออยู่แล้ว เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งก็รู้สึกแบบภูมิใจมากๆเลยค่ะ
พี่ผมให้เราไปตีลังกาอะไรด้วยไหมคะ
ทุกอย่างค่ะทุกอย่างที่ผู้ชายทำหลินก็ทำเกือบทั้งหมด
อ่าใครอยากเห็นมุมใหม่ๆของเรา
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าใหม่ใหม่ๆเนาะ
ใหม่
ใหม่ๆค่ะ
พี่เป้ล่ะคะเรื่องนี้ค่ะจะไป
เป็นเกียรติมากครับที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
ผู้ดังคนนี้ก็พาเราไป แต่ว่าคราวนี้เขาเอาอยู่จริงๆครับตั้งแต่การถ่ายทำแล้วแล้วตอนนี้ตื่นเต้นมากที่ได้ชมพร้อมกับทุกคนครับ
ชาวแก๊งเราดุหรือซนกันคะใช่
พวกเรามีวินัยกันมากๆครับทุกคน professional มาก
พี่โอล่ะคะเรื่องนี้เป็นไงบ้างคะสำหรับบทบาทของเราที่มาแจมแล้วก็มาเจอกับ
มันสุดยอดมากครับสำหรับเสือครับ เพราะว่ามันเป็นการรวมตัวที่แบบพิเศษมากๆ แล้วก็เออมันมีเทคนิคอะไรใหม่ ๆ ที่พี่ผมใส่เข้ามาอีกหลายอย่างครับ ซึ่งแบบน่าสนใจมากๆครับพลาดไม่ได้ครับคุ้มทุกบาทเลยครับเสือครับ
คุ้มทุกบาทที่เราต้องเสียตังค์มาดูแน่นอน
แน่นอนจ้ะ
เอออ่ะพี่เวียค่ะ แน่นอนทุกคนแบบรอคอยเพราะว่ามันเป็นการพลิกหลาย ๆ อย่างของพี่เลยทั้งลุคทั้งอะไรกับภาพยนตร์เรื่องนี้
สนุกครับ
ค่ะ
พวกเราสนุก
คนดูจะต้องสนุกมากกว่าพวกเราอีกนะฮะเพราะว่าพวกเรารังสรรค์ทุกอย่างอย่างเต็มที่จะไม่ได้เห็นผมที่เคยเห็นแล้วกัน คือเรายังจำตัวเองไม่ได้เนาะ
ค่ะ
แต่ลุคต่างๆ หรือว่า character ที่ทุกคนได้รับเราก็แบบสิงเข้าไปใน character นั้นเนี่ยมันทำให้ตัวละครทุกตัวมีเสน่ห์มากนะครับอยากให้ทุกคนได้ได้เข้าไปดูเนี่ยพร้อมกันเนี่ยอีกแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยแล้วก็ ยี่สิบสาม ตุลานะครับ
เออโหดมันดุ
สนุกมาก
เออพี่โขงสุดท้ายให้ฝากกับแฟนๆหน่อยค่ะ ยี่สิบสามตุลาไปเจอกัน
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับเสือนะครับ ยี่สิบสาม ตุลาพร้อมกันทั่วทุกโรงทั่วประเทศนะครับ รับประกันความมัน รับประกันความสนุกแน่นอนครับดุเด็ดเผ็ดมันตั้งแต่วินาทีแรกจนวินาทีสุดท้าย ขอให้ชื่นชมมหรสพเรื่องนี้อย่างสนุกสนานจริงๆครับ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ